ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉันเป็นอะไรเพียงแค่คิดหัวใจก็สั่นหวั่นไหว
ในเมื่อมีนเป็นคนที่ทำให้นุชต้องตาย การที่ใกล้ชิดเขาขนาดนั้น ผมก็ควรจะต้องรู้สึกผิดไม่ใช่เหรอ
วันนี้คุณย่าปวดเข่าอีกหรือเปล่าคะ ถ้าปวดอ่ะมินจะได้ไปอบผ้าร้อนมาวางประคบให้
วันนี้ไม่ค่อยปวดหรอกว่าเอาไว้อบวันหลังก็แล้วกันนะ ฉันอยากจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวไปบอกในเติมให้รถออกที
จะดีเหรอคะคุณย่า เมื่อวานเนี้ยคุณต้นเพิ่งบอกไปเองอะว่าไม่อยากให้คุณย่าออกไปไหน ช่วงเนี้ยคุณย่ายิ่งเหนื่อยง่ายอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดออกไปแล้วเป็นอะไรไปขึ้นมาจะยิ่งลำบากค่ะ
เอ๊ะ ฉันให้เธอมาดูแลฉันนะไม่ใช่มาคอยควบคุมฉันทุกฝีก้าวอย่างนี้
ตามหน้าที่ของคนดูแลแล้วอะมินจะต้องดูแลทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนไข้ค่ะ
แล้วถ้าฉันเป็นคนไข้ที่ไม่ยอมฟังแล้วก็ไล่เธอออกล่ะ
ถ้ามินจะต้องถูกไล่ออกเพราะว่าเป็นห่วงคุณย่า มินก็ยอมค่ะ ดีกว่าปล่อยให้คุณย่าออกไปแล้วแล้วเป็นอะไรไปอะ
ที่ฉันจะออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ตาต้นเขาจะเห็นว่าไม่สำคัญก็เป็นเรื่องของมัน เธอบอกให้เอารถออกได้แล้วเดี๋ยวฉันจะไปแต่งตัว ฉันอยากจะออกไปก่อนที่ตาต้นเขาจะตื่น อย่าลืมที่ฉันสั่งล่ะอย่าให้คุณต้นรู้ว่าฉันออกไป
ค่ะคุณหญิง
ขึ้นมานั่งกับฉันข้างบนนี่สิ
ค่ะ
เออ คุณต้นจะรับอาหารเช้าเลยดีไหมคะ
คุณย่าตื่นหรือยัง
คุณย่า ยังไม่ตื่นค่ะคือว่าเมื่อคืนคุณย่าชวนหนูดูหนังจนดึกอะค่ะวันนี้ก็เลยจะตื่นสายอะค่ะ
พี่หมอก็บอกแล้วให้คุณย่าพักผ่อนมากๆแล้วทำไมคนดูแลถึงปล่อยให้คุณย่านอนดึกอะ แล้วเขาไปไหน
ใครคะ คุณมีนเหรอคะคือว่าคุณมีนไปอุ้ยไม่ได้ไปค่ะคือว่าคุณมีนอยู่กับคุณย่าอยู่เฝ้ากันอยู่กับคุณย่าค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณต้นคุณต้นจะไปไหนคะ คุณต้นเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะคุณต้นคะคือว่าคุณย่า
ทำไม
คุณย่าบอกว่าไม่อยากพบหน้าคุณต้นนะคะ
ฮะ ครับคุณอัน เลื่อนนัดเร็วขึ้นเหรอครับ โอเคผมจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละครับ คิดว่าคงทันนะครับ ถ้าคุณย่าตื่นฝากเรียนท่านด้วยนะว่าเย็นเนี่ย ฉันจะกลับมาคุยด้วย
วัดนี้ วัดที่จัดงานศพของคุณนุสรานี่คะ
แต่ฉันไม่ได้มาทำบุญให้คู่มันแต่ต้นหรอก วันนี้เป็นวันครบวันตาย2 ปีของลูกชายฉัน พ่อของตาต้นเนี่ย
งั้น เมื่อวานที่คุณย่าทะเลาะกับคุณต้นน้ำมันก็คือเรื่องนี้เองเหรอคะ
ตรีภพเป็นคนฉลาด เขาเก่ง ต้นน้ำมาถอดแบบพ่อมาทุกอย่าง แต่ขั้วแม่เหล็กยิ่งเหมือนกันมากก็ยิ่งผลักให้ห่างออกจากกัน โชคดีที่เขาสองคนน่ะ มีวาลีแม่ของตาต้นเป็นตัวประสาน
ต้น ปลาหน่อยไหมลูก
ผมไม่ชอบกินปลาครับ
พอตาต้นถูกส่งไปเรียนเมืองนอก ฉันก็หวังว่าความสัมพันธ์ของพ่อลูกคู่นี้จะดีขึ้น ทุกอย่างเกือบจะเป็นอย่างที่ฉันหวัง จนกระทั่ง วารีจับได้ว่าตรีภพ แอบไปมีเมียน้อยเป็นนางแบบใหม่เพิ่งเข้าวงการ
ทำไมคุณทำอย่างนี้ เพราะมันสวย มันออซอฉอเราเก่งใช่ไหม คุณถึงได้ไม่มีอะไรกับมันน่ะ
นี่คุณตั้งสติหน่อยได้ไหม เขาก็แค่นางแบบเท่านั้นเองอะ แล้วผมก็แค่รู้จักเขาแบบธรรมดา
ธรรมดา แบบที่จูบปากกันก่อนรับฟันเปลี่ยนกันนะใช่ไหม เอาแหวนของคุณคืนไป ต่อไปนี้นะฉันจะไม่เชื่อคำสัญญาอะไรของคุณอีก
คนบางคน แข็งแรงพอที่จะรับกับความผิดหวังได้ แต่กับบางคน ความผิดหวังก็ฆ่าชีวิตเข้าไปได้ทั้งชีวิต วารีตรอมใจ เขารับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ไปพบเขานอนหมดสติอยู่กับพื้น เขากินยาฆ่าตัวตาย วารี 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 แต่ต้นน่ะโกรธพ่อเขามาก เขาปักใจ ว่าพ่อของเขาอะทำให้แม่เขาตาย
ฮัลโหล
ตรีภพรู้ว่าลูกเกลียด เขาก็เสียใจ มุทำแต่งานจนร่างกายน่ะรับไม่ไหว แล้วเขาก็หัวใจวายตายไปในที่สุด ตอนนั้นตาต้นเรียนอยู่เมืองนอกปีสุดท้าย เขาไม่ยอมกลับมาร่วมงานศพพ่อของเขาเลย ตาต้นไม่เคยทำบุญให้พ่อเลยสักครั้ง จริงๆแล้วฉันก็รู้ว่าเขาเหงา เขาขาดความรัก แต่ฉันก็ดีใจนะ ที่เขามาพบกับนุสลาคนที่รักเขาแล้วเขาก็รักกันอย่างหมดหัวใจ แต่สุดท้าย นุสลาก็จากเขาไป
อืม อากาศเริ่มร้อนแล้วอ่ะ กลับบ้านกันเถอะนะคะคุณย่า เดี๋ยวคุณย่าจะไม่สบายเอานะคะ มีนไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ตอนที่แม่ตาต้นตาย ฉันก็เคยโทษตัวเองเหมือนกัน ตอนนั้นถ้าฉันทำให้พ่อกับแม่เขาเข้าใจกันได้ทุกอย่างก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก
แต่มันไม่ใช่ความเห็นคุณย่าเลยนะคะ
ก็เหมือนกับไม่ใช่ความผิดของเธอเหมือนกัน เลิกโทษตัวเองสักทีเถอะ
กลับบ้านเลยนะคะคุณย่า
ยัง ฉันอยากจะไปอีกที่หนึ่ง
แต่รายรับปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วเกือบ 30% เลยนะครับ ผลกำไรมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ตามปกติมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นอกจากว่ารายจ่ายของเราเพิ่มขึ้น
รายจ่ายเพิ่มขึ้นได้ยังไงอ่ะ ปีนี้เราไม่ได้เปิดหัวหนังสือใหม่หรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมจากปีที่แล้วเลยนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับคุณต้น ผมว่าเราน่าจะลองกลับไปเช็ครายละเอียดทั้งหมดดูอีกทีครับ
หรือว่าเราควรจะจ้างบริษัทผู้ตรวจสอบบัญชี ที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้
สวัสดีค่ะ คุณหมอเหรอคะ คุณต้นติดประชุมอยู่ค่ะ มีธุระอะไรด่วนไหมคะ
คุณย่าหายไปจากบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนอะ แล้วนี่อีกนานไหมครับกว่าต้นจะประชุมเสร็จอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ธุระด่วนขนาดนี้เดี๋ยวอันเข้าไปเรียนคุณต้นเลยนะคะ คุณหมอถือสายรอสักครู่นะคะ
ส่วนเรื่อง Pocket Book ในปีนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะ
ต้นคะ คุณหมอโทรมาบอกว่าคุณย่าหายออกไปจากบ้านค่ะ
ฮัลโหลพี่หมอคุณย่าหายไปไหนอะ
เห็นหนูนาบอกว่าคุณย่าคงจะออกไปทำบุญให้คุณอานะ แต่นี่ก็บ่ายแล้วอะคุณย่ากับคุณมีนเนี่ยยังไม่กลับมาเลยอะไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าสิ
อะไรนะ ยายนั่นพาคุณย่าไปข้างนอกเหรอ เขาก็รู้นี่ว่าอาการคุณย่าไม่ค่อยดีอะ
นี่ต้นใจเย็นก่อนแล้วกันนะที่ว่าตอนนี้อันดับแรกเนี่ยควรจะหาคุณย่าให้เจอก่อนนะ
ผมจะรีบกลับเดี๋ยวนี้แหละ คุณอัน ช่วยไปบอกในที่ประชุมเลยครับว่าผมมีธุระด่วนต้องรีบไปอ่ะ ส่วนเรื่องที่ประชุมกันไว้วันนี้อ่ะเอาไว้คราวหน้าคุยกันใหม่แล้วกัน